สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มีบอนสีมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบอนสีเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ชื่อว่านางเม้ยค่ะ นี่นะคะก็ดูลักษณะใบนะคะ เป็นบอนเก่าอีกตัวที่น่าสะสมเลยนะคะ นางเม้ยนะคะ มีลักษณะใบเป็นพื้นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆ มีพื้นสีชมพู มีกระดูกกลางเป็นสีชมพูเข้มอย่างนี้นะคะ นี่ลายเส้นก็เป็นสีชมพู แล้วก็มีจุดสีชมพูปะปนบนใบนะคะ เป็นจุดๆกระจัดกระจายอยู่บนใบเลยนะคะเพื่อนๆ ทรงใบไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ลักษณะก้านก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มเลยนะคะ นี่นะคะก็มีความสวยมีความหวานในตัวของเขาเลยนะคะ แม่เม้ยค่ะ แม่เม้ยหรือนางเม้ยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเมียของขุนแผนนะคะ เป็นไม้เก่าอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนอีกตัวที่น่าสะสมนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองไปหาสะสมกันได้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ถ้าฟอร์มใหญ่ๆนี่คืออลังการมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำไซส์ตั้งแม่เอาไว้นะคะ ตัวนี้ไซส์เล็กเราไม่มีเลย อันนี้นะคะก็เป็นใบใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะมีความหวานเป็นสีชมพูหวานเลยนะคะ เพื่อนๆ จุดก็เป็นชมพูแบบออกหวานๆเลยนะคะ แต่ถ้าใบเริ่มแก่หรือว่ามีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอมเขียวนิดๆนะคะ แต่ก็ยังคงสีชมพูออกหวานอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้เก่าที่น่าสะสมจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะ เวลาเขาได้ฟอร์มแบบสวยๆใหญ่ๆนะคะ คือดูอลังการมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็นำบอนสีตัวเก่านะคะ บอนสีในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ตัวนี้สวยแนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ